กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายพ้อกันเช่นเคยกับช่อง Phongneng Channel มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาลงทุ่งลงทาหลังจากมื้อวานพายุจามีมาถล่มจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง โอ้ยขนาดแค่หางมันเด้พี่น้องฝนตกเบิดมื้อพี่น้องมืดตึ๊บเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาลงทุ่งมาเก็บบรรยากาศฟ้าหลังฝน แล้วก็มื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาอัปเดตรายงานราคาข้าวเปลือกพี่น้องข้าวเปลือกกขสิบห้าข้าวเจ้านาปรัง ไปไปชมกัน พาพี่น้องมาเลาะเบิงทงเบิงนาพี่น้อง หลังจากพายุเข้ามื้อวานพี่น้องโอ้ยฝนตกเบิดมื้อพี่น้อง ฝนตกเบิดมื้อ นี่หน้าแปลงนี่ก็เป็นข้าวเจ้าหอมมะลิร้อยห้าของป้าหน่อยเองแปลงนี้ก็ ถือว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีอยู่พี่น้องเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ก็ มีข้าวปน หลายคือกันพี่น้องเม็ดแดงๆเม็ดดำๆพี่น้องโอ้ยปนหลายแปลงนี้เก็บไว้กินเองพี่น้องบ่ได้ขายแปลงนี้เก็บไว้กินเอง นี่มื้อนี้ก็ฟ้าก็เริ่มเปิดแล้วพี่น้อง ฟ้าเปิดก็มีแดดออกสลับกับครึ้มพี่น้องแต่บ่มีฝนดอกมื้อนี้ทางจังหวัดสุรินทร์บ้านป้าหน่อย ช่วงนี้ก็พายุเข้าก็หลายมื้อนี่พี่น้องพายุมากะข้าวก็เริ่มล่มพี่น้อง ก็มีล่มก็ถือว่าบ่ล่มเบิดแปลงพี่น้องก็ยังไคแน่อยู่บ่ล่มเบิดแปลง มามื้อนี้ป้าหน่อยสิพามา เช็คราคาข้าวเจ้าหอมมะลิ กข สิบห้าโซนจังหวัดสุรินทร์พี่น้องโซนจังหวัดสุรินทร์แถวบ้านป้าหน่อยกะ มีโรงสี ซีรีเลิศหิรัญเพิ่นก็รับซื้ออยู่ที่สิบสองบาท ต่อกิโลกรัมหรือตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทพี่น้องโรงสีนี่เพิ่นก็รับซื้อข้าวแห้ง ที่ ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทกิโลละสิบสี่บาทพี่น้องสำหรับข้าวใหม่นะข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่นก็เปิดรับคู่ซื้อคู่กับข้าวสดคือกันพี่น้อง ส่วน สกต จังหวัดสุรินทร์อำเภอเมืองพี่น้องโซนอำเภอเมืองบ้านป้าหน่อยเพิ่นก็เปิดรับซื้อมื้อนี้ราคากัน ลงจากวันศุกร์ วันเสาร์มายี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้องกะมื้อนี้ก็รับซื้อเปิดรับซื้อที่ สิบเอ็ดบาทแปดสิบสตางค์ ต่อกิโลกรัมพี่น้องก็ถือว่าราคาปรับลดลงจาก วันเสาร์พี่น้องยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมส่วนสกต สาขาอำเภอปราสาทพี่น้องเพิ่นก็เปิดรับซื้อที่กิโลกรัมละสิบสองบาท หรือตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทพี่น้อง ส่วนโซนทั้ง โซนทั้งชุมพลบุรีราคาก็ยังรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบสองบาทหรือตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทพี่น้อง ก็ถือว่าราคากะ ผันผวนอยู่พี่น้องกะมีปรับลดลง เล็กน้อยพี่น้องปรับลดลงยี่สิบสตางค์ ต่อกิโลกรัมพี่น้อง มา มาที่ราคาข้าวเจ้าหน้าปังพี่น้องข้าวสดก็มีพี่น้อง เอฟ ซี เป็นซอยรายงานมา ส่วนจังหวัดชลบุรีอำเภอพนัสนิคม ข้าวสด ทางโรงสีเพิ่นรับซื้ออยู่ แปดพัน ถึง แปดพันสามร้อย บาทต่อกิโลกรัม อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง อยู่ที่ แปดพันสองร้อย บาทต่อตันพี่น้องสุโขทัย ราคารับซื้อที่ เจ็ดพันแปดร้อย ถึง แปดพันสองร้อย บาทนี่เป็นข้อมูลจากพี่น้อง เอฟ ซี ซอยรายงานเข้ามาพี่น้อง ก็ต้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ให้ข้อมูลราคาข้าว ซอยรายงานเข้ามาพี่น้องมาเริ่มที่ ข้าวเจ้าหน้าปัง ข้าวสด พี่น้องข้าวเกี่ยวสดราคา รายจังหวัดพี่น้องเริ่มที่กาญจนบุรีรับซื้อที่ เจ็ดพันแปดร้อย ถึง แปดพันสองร้อย บาทฉะเชิงเทรารับซื้อที่ เจ็ดพันแปดร้อย ถึง แปดพันสองร้อย บาทนครนายกรับซื้อที่ เจ็ดพันเก้าร้อย ถึง แปดพันสามร้อย บาทชัยนาทรับซื้อที่ แปดพันหกร้อย ถึง เก้าพัน บาทนครปฐมรับซื้อที่ แปดพันสองร้อย ถึง แปดพันหกร้อย บาท ปทุมธานีรับซื้อที่ แปดพัน ถึง แปดพันสี่ร้อย บาทเพชรบุรีรับซื้อที่ แปดพันหนึ่งร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาทลพบุรีรับซื้อที่ แปดพันหนึ่งร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาทสิงห์บุรีรับซื้อที่ แปดพันหนึ่งร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาท สุพรรณบุรีรับซื้อที่ เจ็ดพันเก้าร้อย ถึง แปดพันสามร้อย บาท อยุธยารับซื้อที่ แปดพันหนึ่งร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาทกำแพงเพชรรับซื้อที่ เจ็ดพันแปดร้อย ถึง แปดพันสองร้อย บาท จังหวัดพิจิตรรับซื้อที่ แปด เจ็ดพันแปดร้อย ถึง แปดพันสองร้อย บาท นี่เป็นราคาข้าวเปลือก เจ้าหน้าปังข้าวสดเด้อพี่น้องรายจังหวัดราคากลางพี่น้องจากสมาคม โรงสีข้าวไทยพี่น้อง มาต่อที่นครสวรรค์รับซื้อที่ แปดพันสามร้อย ถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทพิษณุโลกรับซื้อที่ แปดพันหนึ่งร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาทเพชรบูรณ์รับซื้อที่ แปดพันหนึ่งร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาท อุตรดิตถ์รับซื้อที่ แปดพันสองร้อย ถึง แปดพันหกร้อย บาทนี่เป็นราคาข้าวเปลือกเจ้าหน้าปัง การาคาก็ยัง ถือว่าต่ำอยู่พี่น้องถือว่าต่ำอยู่สำหรับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมพี่น้อง จะปลายเดือนแล้วพี่น้อง ไปปลายเดือนตุลาล่ะ ช่วงนี้ก็พายุเข้าพี่น้อง ทางบ้านพ่อหน่อยก็มืดฟ้ามัวดิน กะนี่บอกราคา เช็คราคาบอกพี่บอกน้อง โซนจังหวัดสุรินทร์ละกะข้าวเจ้านาปรัง โซนภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ราคากลางเด้อพี่น้อง มื้อนี้พ่อหน่อยกะเก็บบรรยากาศข้าวหอมมะลิร้อยห้า ฟ้าหลังฝนช่วงพายุจามีเข้าพี่น้อง ถือว่าแปลงนี้ก็ดีแน่อยู่พี่น้องบ่ล่มทั้งแปลงพี่น้อง เพราะว่าบางแปลงของพี่น้อง เอฟ ซี ในทางบ้านพ่อหน่อยนี่ก็โอ้ยพี่น้องล่มเป็นลาบเลยพี่น้องโชคดีของพ่อหน่อยล่มบ่หลายพี่น้องก็ล่มเป็นบางจุดช่วงที่ทางลมผ่านพี่น้อง ช่วงนี้ก็ฝนตกห่ำเขาพี่น้อง ฝนตกห่ำเขาเจ้ามะลิกขสิบห้าหลายๆแปลงพี่น้อง เอฟ ซี บ่ทันเกี่ยวพี่น้อง เพิ่นกะเป่งน้ำออกจากนาแห้งแล้วก็ถืกพายุจามีมาซ้ำอีกพี่น้องน้ำขังอีกเฮ็ดให้เขาแช่น้ำก็อีกหนึ่งปัจจัยล่ะพี่น้องเฮ็ดให้โรงสีกดราคาเพราะว่าข้าวมันสุกงอมเต็มที่แล้วมาถูกฝนเฮ็ดให้ข้าวความชื้นข้าวเสียหายพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้ราคาลดลง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโรงสีเพิ่นก็ถือเหตุนี่ล่ะพายุเข้าข้าวแช่น้ำเฮ็ดให้ข้าวเม็ดดำเพิ่นว่าเอ้าเพิ่นก็กดราคาพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮาลงคาดการณ์ว่ามื้ออื่นราคาอาจจะปรับลดลงได้อีกพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ถ้ามักคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูแลสุขภาพในเด้อครับช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวล่ะ เบิดจากพายุลูกนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวเต็มโตแล้วพี่น้อง เอาก็รักษาสุขภาพสำหรับคลิปนี้ก็พ่อหน่อยต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ